เออ
นี่ว่าหายากไหมหายากมากเลยเนี่ย
เออ เออถ่าย
ไม่มีแล้วไม่มีแบบเนี้ยหาไม่ได้แล้ว
พี่แอลวันหลังเอาลูกๆ
คนละคนละทิศละทาง
พี่แอลแหละพวก
อยู่กันเป็นกลุ่มนี่เขาก็
เออมาด้วย
เออ แม่
ยิ่งโตแล้วยิ่งแยกย้ายไปทำงานรวมมัน
เจอกันก็ไม่รู้จักเนอะ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยว ถ่ายต่อแล้วเดี๋ยวได้ถ่ายรูป
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่เดี๋ยว
ตามแม่มา อยู่ หายังแต่งยาก แต่งก็เสียสละมีน่ารักเขาก็ได้
ครับครับ โอ้มาอยู่นี่ก็ได้พินิจกับพี่แอลเนี่ยมาช่วยเหลือ
เออ
เอากับข้าวกับปลามาให้กินเนี่ยโอ้
แหมนิดๆหน่อย
เออ
ข้าวปลามาให้กิน
ขอให้เจริญก้าวหน้าในที่การงานและมีความสุขความเจริญนะ ให้ ผมเรียนจบไปไวก็ให้มี งานมีการทำ ที่ดี ครับผม
เอาแม่คุมหัวหน่อยแม่
เอาแม่ผมหัวน้อยเอาสะบัดสะบัดสะบัด
เอามือจุ่มน้ำเลยน้ำแม่น้ำแหละ
เอามือเงี้ยไปเงี้ยเงี้ยไป
ๆพวงมาลัยก็ได้พวงมาลัยก็พวง
อะไรก็ได้เออนะแม่เคาะเคาะ
อ่าพวงมาลัยเคาะเคาะหัวหน่อย
แม่
ก่อนเลยแม่ก่อนเลย
ถึงไหมแม่ถึงไหม
แม่
แม่ก่อน
เอาหัวนะ
ดีแม่ดีดี
ใจ
ตีมา
อันนี้ก็เดี๋ยวนี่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 ตั้มกัน
มือกล้องมือกล้อง
เด็กๆถ่าย ใส่ก็ได้ไม่เป็นไร
เอาลองแบบหมดเลย เวลาที่
เออ
ที่ได้ไปนั่ง
มาแบบนี้นะเดี๋ยวให้เด็กๆให้ละ
กดกดอย่างเดียวกดก็ไปเลย
เออ เดี๋ยวกลับกลับมาเนี่ย รักพ่อรักแม่เยอะๆนะลูกนะรักมากๆด้วยหรือว่าผู้ให้กำเนิดเราลูกให้อนาคตให้ชีวิตเรามาเนี่ยลูก เอานั่นอ่ะ ลองเท้าเออลองลองลองเข่าลูกจะได้ไม่เจ็บ
สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงสวยวันสวยคืนครอบครัวที่อบอุ่น มีการงานที่ดี มีสิ่งที่ดีงามสมมุ่งมั่นปรารถนานะครับ
ไอ้ตัวเล็กรถพี่หน่อยเนี่ย
เออ
พี่หน่อย